สวัสดีครับคุณผู้ชม ในช่วงเวลาที่หลาย ๆ ท่านกำลังจะเดินทางไกล สบายขับขี่กับ ISUZU อยากจะย้ำเตือนสัก 2-3 เรื่องครับ เริ่มจากยางรถยนต์ ต้องเช็คสภาพให้ดีว่าไม่มีริ้วรอยฉีกขาด ยังคงมีความยืดหยุ่น ดอกยางยังลึก 3-4 มิลลิเมตร ถ้าพอมีเวลาก็ทำความสะอาด แคะเศษกรวดเศษหินสักหน่อย เติมลมยางให้ได้ค่ามาตรฐาน ถ้ามีสัมภาระเยอะ หรือไปหลายคนก็ควรเพิ่มกว่าปกติสัก 3-5 ปอนด์และอย่าลืมตรวจเช็คความพร้อมของยางอะไหล่ ตรวจเช็คน้ำหม้อน้ำให้เต็มพิกัด เพราะการวิ่งทางไกลอาจมีความร้อนสูง ช่วงเทศกาลการจราจรติดขัดก็ยิ่งร้อน เช็คน้ำมันเบรกให้ได้ระดับมาตรฐาน ส่วนระบบเบรกอื่นๆ ถ้าเข้าศูนย์บริการสม่ำเสมอก็เบาใจ ถ้าไม่ใช่ก็ควรตรวจเช็คก่อน ร่างกายต้องพร้อม พร้อมแต่ใจไม่ได้นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มของมึนเมาระหว่างการเดินทาง สะดวกปลอดภัย สบายขับขี่ทุกท่าน สวัสดีครับ